489 ครับ
เงยหน้า
489 ครับ
เงย แล้วบ่ได้แมคโคร
หวัดดีครับสก่อนหวัดดีครับหวัดดีครับลุงเชียนก่อน
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
หวัดดีครับนั่นนะ
โอ้ยมันมาเก่งครับ
โอ้เก่งเถอะเด้ออันให้ป้าตังแกะให้อยู่บ่ลูก ครับ
ตอดเงา
อย่าตอดเงาไม่เหยครับมาสิแม่ลูก ครับสก่อน
นอนนะบ่
บักลาสิกินอะไรก่อน
นอนอิ่มเลยบ่
อันนี้เคยกินบ่เนี่ย นอนเช้าก็ตื่นบ่ โอ้ยบักลาอยากกินยังเกาะ
ไก่ FC
ไก่ FC เฮ้ย
โอ้ยลืม FC เนาะโอ้ยตายลืมไก่ FC บ่
ป้าตังบ่ได้แวไก่ FC เอาไว้รอบหน้าเด้อ
ไม่ได้เขาโลตัสเนาะ ขนมไทยกินอยู่
กินซะก่อนคือบอกก่อน
กินกัน
อ่ะกินก่อนค่ะ
กินก่อน มากินขนมก่อนนะน้องพอดเนาะ
ไปหาใหม่ก็ได้พอได้ยินให้เสียงมันเบา
เว้าเลยที่เคยสัมภาษณ์เดี๋ยวล่ะ งูล่ะ เลขออกตัวใดงวด บอกประตังแน่ไหม
ค่อยๆเราเด้อมันออกกับพี่
เลขออกตัวใดลูก หึ ตัวใดมันสิออกเว้าหน่อยไหม
แซ่บอยู่บ่ขนมให้ถามแหน่
แซ่บอยู่บ่ลูกแซ่บอยู่ครับมันตะ
แซ่บบ่อีพ่ออีแม่เฮ็ดงานอยู่ไส
เอาหั่น
อยู่บาจีน
อยู่ปราจีน เอายังเฮ็ดอยู่หม่องเก่าบ่
ครับ
ขายดีบ่ของลูก
ไป
ฮะ ขายดีบ่ บ่ส่งเงินให้บักหลาซื้อนมบ่
ครับ
บ่ คุยกับอีแม่บ่แต่ละมื้อน่ะ
คุยซุมื้อ
คุยจังไดใช้โทรศัพท์บ่คอหาบ่
เบิ่งหน้ากันเอาหนู
เห็นหน้าบ่
ครับมันตะ
เห็นหน้าอีแม่บ่
ครับ
เว้านะแม่เหยบ่มีแต่ตอดเงาเหยบ่แม่นนกหัวขวานเหย
แม่นอยู่ครับเว้านี่แม่ครับครับหั่นตะ
ฮะ
เว้าอยู่ครับหั่นตะบอกซะก่อนไว้
เอาแมคโครเอาอีดีบอกแมคโครนะ
เอาอีหลีบ่แม่โค
ถือเลขห้านี่ก่อนซื้อมาให้อยู่
อือ เลขการเลย
เอาขั้นหน่อยก็ขั้นใหญ่
เอาคันใหญ่บ่ล่ะ
ฮะ เอาขั้นหน่อยก็ขั้นใหญ่
เอาเว้าซะก่อนหันเว้าเขา
ฮันไง
เอาขั้นใหญ่ๆแบบมันบอก
เออเอาคันใหญ่ๆจังซั่นเออ
โอ้โห
ครับ
คันใหม่ๆ
คันใหญ่ๆมีอยู่นะ
โอ้ขั้นใหญ่ๆนั่งขับได้บ่
ก็อยากได้อันใหม่ไปเรื่อย
บักลาอยากได้ไหม
ครับ
อยากนั่งขับได้เองได้บ่
งวดที่แล้วอะไรนะงวดที่แล้วบอก814โอ้บ่แม่น
นั่งขับได้บ่
แปดหยังโกล่ะ
เดี๋ยว
489
489งวดที่แล้ว
งวดนี้อันงวดนี้ตัวใดลูกบอกประตังซะเกินงวดนี้
เลขบนเขาเลขล่างมานี่เดี๋ยว
เอาเว้าเลข เลขหยัง
เลขบน
ตัวใดลูก
เลขบนตัวใดบ่นี่
ตัวใดลูก ตัวใด
มีอีหลีบ่ มันตัวใดอย่าขีดตัวคนเด้
ตัว เอาตัวใดลูกหั่น
คันขีดตัวบ่ได้กิน KFC เด้
เว้าซะก่อน เว้า
บักลาสิเว้าอีหลีบ่
ตัวใดลูกบอก
ครับ
มีอีหลีอยู่บ่
ประตังไว้บอกประตัง
ครับ
ตัวใดลูก
ตัวใด
เว้าได้ไหม เว้าได้ไหมลูกบ่เว้า
ตัวใดน้อ
เอาเว้าให้ประตังฟังตัวใดมันสิออกไว้ บอกไว้
บักลากินขนมหยังจังสิแซ่บ
ไปเอฟซี
โอ้อยาก FC โอ้ยลุงเซียนให้ซื้อ FC มาเนาะลูกเนาะ
บอกแล้วก่อนลุงเซียนสิซื้อมา
ห้าหนาเด้อให้ลุงเซียนซื้อมาให้เด้อ KFC เด้อ
ลุงเซียนสิซื้อมาให้
เดี๋ยวลุงเส้นจะซื้อมาให้เด้อ
ลุงเซียนตัวใดลูก
ที่8 9
489เอาตัวเดิมนี่เนาะ
เอาแต่ตัวเดิมหลายลูก
เอาตัวเดิมนี่ละ
เพิ่นบ่อยากได้ตัวนี้ลูกอยากได้ตัวใหม่
เนาะ
เพิ่นอยากได้ตัวใหม่แล้ว ลองตัวใหม่คนนู้นลูก
มันเดี๋ยวมันสิออกอยู่บ่ตัวนี้ตัวคือว่าแต่อันเก่าแท้นะลูก
อ
ฮะ
ออกอยู่
อันนี้ลุงเซียนสิเอาไข่ FC มาให้เด้กันถือไก่
ที่ 8 9
มาเดี๋ยวมาให้อีแล้ว
นะก็บอกแล้วเฮ้ยตัวเก่า489สิเอามาแต่ไสตัวจำได้แต่489นี่บ่ ตัวอื่นบ่มีบ่ค่ะ
มีตัวอื่นบ่ประตังวะ
เลขล่างมีอยู่บ่ลูก
เลขล่างตัวใดงวดนี่
ตัวใดล่ะ
ตัวใดลูก ล่ะเอากินนั่นจึงบอกประตังบาด
ป๊าด บักลากินยังนั่นน่ะ
จับ
โอ
โอ้เป็นแต่แส้บแท้
ยับเข้าไปใกล้ๆมันจังบ่ตก
ใส่พริกกี่บ่นี่ตำบักหุ่ง บ่ใส่พริก
ตำบักหุ่งว่าซั่นป๊าดอยาก
กินตำบักหุ่งยายตำบักหุ่ง
แซ่บบ่พอด อีแม่ขายหยังเกาะ
ไปจำตัว
ขายตำซั่วอีพ่อขายหยัง
ให้น้ำตก
อีพ่ออยู่ไส
อยู่บ่อจีน
ฮะ
อยู่บ่อจีนละ
เอาอันนี้ เอาตัวนี้ติบักลามักตัวนี้ติ
ครับ ครับ
โอ้
อุ้ย
บักลาบอกเลขแฟนคลับมาก่อนบักลาจำได้บ่นี่ จำได้บ่เลขนั่น ฮะ
บอกเลยบอกประตังมัน
ฮะ
จะเล่นโดเรมอนเลยมันแม่น
จำได้บ่ บักลาอยากได้ของเล่นหยังบอกเลขถือเขาเจ้าซื้อให้เด้อ
ได้อยากได้อันนี้
บอกประตังหันบอกเลขตัวใด
อันนี้คืออหยังอ่ะ
ดูคือดูแม่อันนี้
อ๋อซูเปอร์แมน
นี่อันนี้พ่อมาหาพ่อมือพ่อมันนี่พ่อ
โอ
อันนี้พ่อมันนี่พ่ออันนี้พ่อ
้
อันนี้พ่ออันนี้พ่อ อันนี้พ่อ
ยามใดล่ะบักลาสิบอกเลขถึกเนาะ
เว้าอยู่หั่นแล้วเนาะรอถาม
บอกเลขถึกกับใครเนี่ย
ตีแปดเก้า
ฮะ
ตีแปดเก้า
เลขหยังคือมาออกตัวเก่าลูก
ออกตัวเก้า
ฮะ เลขออกตัวเก่าบ่
ตีแปดเก้า
ห้ากอนบอกแต่สี่โอ้ห้ากอนออกแต่เลขสี่ ห้านี่กะสิมาอีกตี
ตี ฮับ
เขาสิถืกบ่แฟนคลับแหม
ตูจู
ฮะ
ตู
คันถืกนี่ได้เด้
ตูตูจู
ถืกอีหลี
ครับ
ห้ากอนมันยังบ่ถืกเลย489นั่น
ตูจู
ฮะ
ถือกบ่ลูกหลาบ่
ครับ
โอ้ลูกหลาว่าถื
โอ้ห้านี่บ่สิถืก
อเท่านี้บ่ลูกหลาบ่
ครับ
489นี่นะ โอ้ยแม่งมีเบิ่ง บ่ คันถึกนี่เอาหยังเกาะ แม็กหยังเกาะ
เลโก้
แมคโครแล้วก็อีหยังอีก
ยังแน่
ได้เอฟเจ็บซี
โอ้ FC
มันไผพาไปซื้อ KFC นั่น ผู้ใดพาไปซื้อ ฮะ
เที่ยวเพิ่นซื้อมาให้กินเพิ่นเลยอยาก
งาเพียว
บักลาเคยกิน
เฮ้ย
กินอยู่ไส
อยู่เที่ยบักลา
อยู่เฮือนบักลา
แซ่บบ่
มันแซ่บอยู่บ่
เตี้ย
แซ่บ
มันแซ่บอยู่บ่ป้าตังยังบ่เคยกินเลย เอาให้กินน้ำเลยเด้อ ฮะ
พอฉันเคยกินแล้ว
เคยกินอยู่ไสอ่ะ
เคี่ยวเคี่ยวเคย
ฮะ
เคี่ยวเคี่ยวที่ให้บักลา
อ๋อ
ผู้ใดเกาะ
งาเพียว
อ๋อน้าเพียว
ซื้อให้บักลา
น้าเพียวดีเคยซื้อให้
จับจับ
โอ้ บักลาก็เลยอยากอีก บ่ ถ้าแม่นบักลาบอกเลขถือก็โอ้ยบ่อันกาย KFC ก็ได้กินคือเก่าหั่นล่ะแม่งมีตอม
ถือที่บ่ลูกหลาน น้องครับถือว่าตัว
ขนาดบ่ถือก็ยังซื้อมาให้เนาะขนมประจำซื้อมากูเทื่อเลย จักยามใดสิบอกถือ บอกถืออยู่บ่เทื่อนี่
ตือ
ถือมันบ่ ตัวยังเกาะ ตัวยังเกาะ
ที่แปดเก้า
489 489ถือแน่นอนเนาะ
เว้าชัดๆแหน่เว้าดังๆแหน่
ที่แปดเก้า
489ถือเนาะ ครับโอ้
จำแต่ตัวนี้
พยักหน้าเงือกก็ถือแน่
แม่งมีตอบลูก
บอกสามตัวนี่เนาะสองตัวมีบ่สองตัว
สองตัวบอกแน่
สองตัวนี่มีบ่สองตัวเลขสองตัวตัวใด
เอาบอกลุงเซียนไว้
เลขสองตัวไหม
ที่แปดเก้า
อันนี้มันสามเลยเนี่ย อันนี้มันสามตัววันนี้เหลือสอง
ที่แปดเก้า
อ๋อ489เอาสามตัวอย่างเดียวเนาะ
ลูก
เอาสามตัวเนาะลูกเนาะ
สองอัน
อีหยังสองอัน
เอาสองอันเลยที่แปดเก้า ต้องเอาสองอัน
เอาหยังสองอัน
เอาบนล่างสองอันเลย
เอาหยังเกาะ
เอาบนล่างสองอันเลย
ฮะ
เอาบนล่างสองอันเลย
โอ้เอาบนล่างเอาบนล่างบ่ลูกหลาบอก โอ้ 489 ให้ซื้อบนล่างเลย
อันเดี๋ยวอย่าใส่ปากเบิ่งอีหยังเกาะซี่หยังเกาะ
ที่แปดเก้า
เอาบนล่างสองอัน
ครับ
แม่นบ่
แม่น
สิตัวปะ
เอากระน้องบอกแบบนั้น
แม่นบ่ลูก
489เกินเป็นตัวเลขโชคลาภที่จังไหน
แม่นบ่
น้องพอดเนาะ
เอาปิดไมค์สักก่อนก่อนนะ อีหลีบ่พอด
ครับ489บ่อายามอีกคืนนึง
ที่แปดเก้าครับ
อาเงยหน้าขึ้นแน่เงยหน้าแน่
489ครับก็บ่ได้เต็มใจบอกเลยนะ มันสิออกอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ออกดี
กี่ตัวตะคนเนาะ
ออกอีดี
กี่ตัวป่าได้เนี่ย
ออกอีดี
ออก
ฮะ
อีหลี
บักลากี่ตัวดิเนี่ย ฮะ อีหลีติ
บ่กี่ตัว
กี่ตัวแล้วเนาะ
บ่กี่ตัว
งวดเมื่อกี้ยังบ่ออกเนาะ งวดนี้ก็กี่ตัวตัว
บ่กี่ตัว
กี่ตัวแล้วมันคือบ่ออกสนะงวดวังหันเฮ้ยลูกพอด
กี่ตัว
ออกอยู่
เอามันออก
หาหนึ่งเถื่อ
ฟังฟัง
มันออก มันบอกว่า849
ข่อยนั่นห้าก้อนน่ะข่อยว่าสิถามว่าอันหน้าซิดนั่น เอ้ากะนาซิดบอกว่าฝันว่าได้ขี่รถอันหมอเพียว
เพิ่นว่าฝันว่าขี่รถอันเที่ยวไปไกลๆแล้วว่าไปเขาในป่าแล้วเขาว่าไปไกลๆจักไปไสแล้วว่าเลขต้องออกของเที่ยวเด้อระวังสิจะซื้อลองเบิ่งเนี่ยคันแม่นบอกตัวของยานตัวถือได้ต่าง
เอ้าก็บ่บอกข่อยเนาะ
วานนี้รถเพิ่นว่าได้ขี่ไปไกลๆจังได๋ข่อยจังฝันได้ขี่รถเที่ยวเพิ่นว่าขี่ไปขี่ไปก็บ่ได้ล้มได้หยังหรอกมันระวังงามๆขี่ไปเรื่อยๆเข้าไปในป่าพุ่นแล้วเอาเด้
นี่ล่ะทะเบียนรถกันเนาะยาย
นี่นี่ทะเบียนรถอาจสิออกตัวข้างหน้าก็ได้เด้ว่าบ่ได้
1144เนาะ ฟังออกลางเนาะ
ออกล่างที่หยังแล้วก็เฮาก็ต้องซื้อไปซื้อมาว่า
ใส่พี่อันเลขสิออกตัวใดลูกสี่ดู
บอกตัวใดไปสิเบิ่งอยู่ในรถทะเบียนนะพี่เอาตัวออก